สวัสดีค่ะยายเพ็ญมาอีกแล้วเด้อยายเพ็ญภาษาโคราชบ้านเอง เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะยายเพ็ญเปลี่ยนชื่อเป็นยายเพ็ญพาเพลินเนาะอันนี้ยังไม่ติดปากเลยพี่น้องบ่แต่ยายเพ็ญพาสวยเลยยายเพ็ญพาเพลินพี่น้องคงเข้าใจเนาะ มาว่าครั้งก่อนยายเพ็ญน่ะชวนพี่น้องชาวไทยทั่วโลกทั่ว ที่อยู่ก็ไหนก็แล้วแต่ในมุมทุกมุมโลกของโลกนะคะ เชิญมาเที่ยวนอร์เวย์ แต่ณวันนี้ยายเพ็ญเชิญทุกท่าน มาเที่ยวบ้านเกิดของยายเพ็ญเบิ้ง ก็คือที่ไหนคะ ที่เมืองไทยนะคะ นี่ค่ะ บุรีรัมย์ค่ะยายเพ็ญเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์และเป็นยายเพ็ญแต่งตัวง่ายๆนะคะวันนี้ก็คือยายเพ็ญอยากโชว์ไอเนี่ยเสื้อกีฬาของ เมืองบุรีรัมย์ยายเพ็ญอยากโชว์อันนี้แหละค่ะ ก็คือเอาอันดับแรกก็คือว่า ยายเพ็ญจะพูดถึงคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีอะไรรู้ไหม เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬานั่นเห็นไหม เป็นบ้านเมืองจังหวัดยายเพ็ญเกิดเด้ออันนี้นะแต่ยายเพ็ญก็ไม่ลืมเมืองพิโลกเด้อเพราะว่าในจังหวัดพิโลกน่ะ ยายเพ็ญก็ไปอยู่นานเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ต้องพูดถึงโอกาสหน้าก่อนนะยายเพ็ญก็ไม่ลืมนะคะ เพื่อนเพื่อนพิโลกค่ะ ไม่ลืมนะคะยายเพ็ญนะคะ ตอนนี้ก็ เรามาเอ่ยถึงเรื่องก่อนเองจะพูดถึงเรื่องในจังหวัดบุรีรัมย์ ทุกอย่างคลุมทุกอย่างในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จังหวัดบุรีรัมย์มีอยู่ 23 อำเภอ แต่ก่อนอื่นยายเพ็ญขอพูดอย่าว่า ยายเพ็ญไอ อะไรนะรักบ้านเองเด้อยายเพ็ญขอพูดอำเภอเมืองนางรองก่อนเนาะ อำเภอนางรองเนี่ย เป็นอำเภอที่เมืองที่เก่าแก่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางอะไรนะณอำเภอเก่านั่นแหละ อยู่ตรงนั้นดูแล้วมีไซยามาขายของตลาด ขายมันโมมีตลาดคลองถมมีทุกอย่างเลยค่ะ ตลาด เซเว่นอะไรเลข7 7 27อะไรเขานั่นค่ะ แล้วก็มีไอ ศาลจังหวัด อันนั้นเขาเรียกว่า BC BC อย่าไปอยากดูเขาเลยนะอันนั้นอะไรนะคะนะ มีอะไรให้ต้องทำเยอะแยะค่ะ ไม่ต้องไปอยากรู้เขาหรอกมันโมมากมาย ไม่ต้องไปอยากรู้อันนั้น แล้วก็มีอะไรนะข้าวขาหมู พี่น้องเอ้ยนุ่มข้าวขาหมูนะเพื่อนฉันนะชุฟูเองเป็นเจ้าของได้อยู่ตรงนั้น นั่นแหละพี่น้องไปกินด้วยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมอำเภอนางรองอยู่ถนนสายเลข24เหมือนสิริพรพูด อุ้ยเพราะ สิริพรร้องเพลงเพราะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับนางรองนะคะ และอำเภอนางรองนะคะมีวัดภูน่านฟ้าเป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยา มีวัดร่องมันเทศ วัดกลาง อันนี้อยู่ในตัวจังหวัดนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกด้วยไหมเอากระเทิบมาอยู่ข้างนอกนิดหนึ่งเนาะ ยายเพ็ญหมายถึงว่าออกมาข้างนอกนิดหนึ่ง เอาบ้านเกิดยายเพ็ญก็คือบ้านตากแดดของอำเภอนางรอง บ้านตากแดดนี่นะคะบ้านตากแดดก็มีอาชีพทำไร่ทำนา แล้วก็มีอาชีพอะไรรู้ไหม ทอผ้าสมัยก่อนแม่ฉันนะเด้อทอผ้าไหม เพราะฉันไม่ต้องรู้ไม่ต้องไปซื้อพี่ชายฉันก็ไม่ต้องซื้อผ้าสรงหรือผ้าอะไรเลยแม่ฉันทอ เขาเลี้ยงไหมเองเลยฉันเด็กน้อยฉันก็ไปช่วยแม่เก็บไอ้อะไรนะใบหม่อนบ้านฉันเรียกใบหม่อนเนาะมาให้ไอ้ตัวอ่อนมันกินแล้วเขาก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นไอ้รังมันแล้วก็เขาก็ทำ เป็นด้ายนะพี่น้องเป็นด้ายเป็นใส่ไหมแล้วก็เอาไปทอแม่ฉันทอเขาก็มีกระสวยอุ้ยตอนนั้นแม่ฉันเก่งนะคะแม่ฉันเพราะฉันเก่ง แล้วที่นี่สมัยใหม่เนาะผ้าไหมมันไม่ค่อยมี เขาก็ทอผ้าด้าย อย่างเช่นคุณยายเหลียวเห็นไหมที่ฉันบอกว่าที่ฉันส่งไปครั้งที่แล้วบอกว่าทอลาย ผ้าด้ายพระราชทานลายสิอะไรนะวันวลีนะคะนั่นแหละเห็นไหมสวยพี่น้องไปอุดหนุนเด้อค่ะไปอุดหนุนอย่าคุณยายเพราะอะไรหยุดช่วยโควิด หยุดโควิดอยู่บ้านเห็นไหม คนไทยมีอะไรทำตั้งหลายอย่างเห็นไหมคะทำทอผ้าทอผ้าด้ายนั่นแหละไปอุดหนุนยายเหลียวเด้อยายเหลียวนะอายุ73แล้วที่เสียน้องกั้งไปจำได้ไหมคะน้องกั้งที่หายไปนั่นน่ะ ไปให้กำลังใจแกเด้อนั่นแหละก็ถือว่าก็ช่วยชาติเห็นไหมได้อยู่บ้านได้อยู่ได้ทำอะไรเห็นไหมไปอุดหนุนกันเด้อแล้วมาถึงพี่น้องฉันเบิ้งที่นี่พี่น้องแท้ๆฉันนะคะหลานชายฉัน ก็คือเป็นช่างซ่อม มือถืออยู่ในตลาดนางรองไปอุดหนุนนะคะเก่งค่ะหลานฉันนะเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่แถวตักเดช แล้วก็อะไรนะ หลานสาวฉันน้องเพลงก็ เรียนหนังสือด้วยเก่งเก่งรู้ไหมแล้วก็ขายของเห็นไหมเก่งเก่ง แล้วขาดไม่ได้ก็คือพี่เขยฉันเป็นช่างเย็บผ้าที่แบบคนโบราณอะมี เขาเรียกอะไรนะแต่ก่อนพี่เขยฉันนะไปเป็นช่างแถวในเมือง เป็นช่างร้านดีโอนี่แหละแล้วเสร็จแล้วแต่งงานกับพี่สาวฉันก็มาเปิดร้าน พี่น้องโอ้ยทำละเอียดละเอียดพี่เขยฉันนะ หมอโรงพยาบาลไม่ว่าครูไม่ว่าตำรวจพี่น้องมาตัดกับพี่ชายพี่เขยฉันหมดเองเห็นไหม เก่ง แล้วก็ บ้านตากแดดก็มีตั้งมีอะไรนะ มีใครที่ชอบมาตัดเสื้อผ้าก็มาตัด แล้วก็ขายพวกส้มโอผู้ใหญ่บ้านฉันนะมีอะไรนะสินค้าโอท็อปเด้อ <coughs> โอ้ยพี่น้องโทษที ส้มน่ะ โอท็อป เขาเอามาขาย ผู้ใหญ่บ้านฉันเก่งพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฉันเก่งอันนี้กระเทิบมาแล้วที่นี่เสร็จแล้วก็มีกระเทิบมาจากบ้านเกิดฉันบ้านตากแดดใช่ไหมมาบ้านเพ็งพวยจ้ะบ้านเพ็งพวยก็ปลูกผักขายพี่น้องปลูกผักหมดทุกอย่างจะอะไร แต่ดังตะเดิมเลยนะเท่าทุกวันนี้ก็ปลูกผักพี่น้องเห็นไหม บ้านเก่าก็อะไรรู้ไหมพี่น้องข้าวหลาม ทำข้าวหลามเผาข้าวหลามขายเผาข้าวหลามขายอะไรรู้ไหมแถวไอ้อะไรนะแถว บขสพี่น้อง อร่อยข้าวหลามเห็นไหม บ้านถนนฮักพี่น้องพวกเองชอบกินไอ้ตำส้มใช่ไหมปลาร้าอร่อยบ้านเพื่อนฉันตำรวจอุ้ยอุ้ยพี่น้องเอ๋ย ปลาร้าอร่อยบ้านฉันเรียกปลาด้วยค่ะปลา เขาบอกว่าปลาบ้านถนนฮักอร่อยที่หนึ่งเห็นไหมเห็นไหมกระเทิบมาทีละนิดเสร็จแล้วไปบ้านเพื่อนฉันเพื่อนรักฉันนี่คือกัน อยู่บ้านสี่เหลี่ยม ก็เลยนางรองไปจะประมาณ15 โล ก็จะทำอะไรรู้ไหมพี่น้องทำไอ้โฮมสเตย์เห็นไหม เพราะว่าพี่สาวพี่ชายเขาสั่งบ้านที่เป็นเหมือนเอาไม้มาเอาไม้แบบเอาไม้เป็นทำเหมือนรีสอร์ทนะพี่น้องแต่เอาบ้านของตัวเองทำเป็นโฮมสเตย์ราคาไม่แพงรู้สึกจะจำไม่ผิดนะคะพี่น้องราคาประมาณ150 บาทประมาณนะต่อคืนนะคะ ต่อคนด้วยต่อคืนด้วยคิดว่านะ ถ้าจำไม่ผิดค่ะเห็นไหมเพื่อนฉันก็เก่งเห็นไหมไปดูด้วยค่ะ เสร็จแล้วมาเองเอามารอบนอกทีนี้ มารอบนอก อำเภอที่สอง อำเภอที่สองก็คืออำเภอประโคนชัย อำเภอประโคนชัยเป็นไงไหมครับพี่น้องประจอมพี่น้องเห็นไหมประจอมประโคนชัย เพราะว่าอะไรมีจังหวัดบุรีรัมย์นะมีไอ้นี่ด้วยมีสัตว์น้ำเขาเรียกกุ้งฝอยเป็นอะไรนะ เป็น สัตว์น้ำประจำเหมือนว่ามีมากนะพี่น้องเห็นไหมประจอมจะดังมากกับไอ้อะไรนะกับไอ้เมืองประโคนชัยเห็นไหม เอามาพัดเอามายำพี่น้องเอามาทอดไข่ เอามาจิ้มผักน้ำพริกผักสดๆพี่น้องโอ้ยจะบอกให้เห็นไหมบ้านฉันมีตั้งหลายอย่างแบบจังหวัดฉันเห็นไหมมีแต่อุ้ยจะบอกให้ดู ไม่เป็นรองจากคนอื่นเด้อค่ะจะบอกไว้ให้เห็นไหม ต่อมาก็คืออำเภอโนนดินแดง โนนดินแดงเนี่ยนะพี่น้อง อะไรนะวิวบ้านวิวโนนดินแดงนะพี่น้องมันเป็นอะไรนะเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ เป็นภูเขาเนินเขาพี่น้องสวยสวยมากเลยจ้ะสวยมากเลยแล้วเพื่อนฉันก็อยู่กันนั่งคริส หัวหอมนะที่เขาทำ YouTube กันนะ เป็นเพื่อนกันนั่นแหละพี่น้องก็ไปดูให้เขาดูบ้านเขาเนาะอุ้ยน่านั่งน่าอยู่ เขื่อนโนนดินเป็นเขื่อนลำนางรองนะคะเป็นเขื่อนเก็บน้ำ และสามารถ เล่นน้ำได้ด้วย แล้วส่วนใหญ่คนเขตแถวนั้นละแวกแถวนั้นนะพี่น้อง เขาจะพาครอบครัวพาพี่น้องบางปะโอนนี่นะ พามาเล่นน้ำเด็กน้อยมากินปลาเผามากินอะไรมีหมดทุกอย่างเลยเห็นไหม จังหวัดบุรีรัมย์มีหลายอย่างเห็นไหม เสร็จแล้วมาไอจังหวัดได้มีอังรองแล้วเนาะมีประโคนชัยแล้วมีนนดินแดง เสร็จแล้วจังหวัดอำเภออีกอำเภอหนึ่งก็คืออำเภอเฉลิมพระเกียรติโอ้อันนี้ลืมไม่ได้เลยค่ะ แต่ก่อนนะ เฉลิมพระเกียรตินะเอาเขาพนมรุ้งไปปราสาทหินเขาพนมรุ้งเห็นไหมเป็นปราสาทหินที่ นานาชาติหรือใครๆก็รู้จัก ปราสาทหินเขาพนมรุ้งเป็นปราสาทหินที่สร้างด้วย ทรายสีชมพูและหินศิลาแลง นั่นเห็นไหม แล้วทุกคืนทุกวันที่ขึ้น15ค่ำเดือน5หรือประมาณเดือนเมษาด้วยพี่น้อง ประเพณี ขึ้นอะไรนะเขาพนมรุ้งจะมีประเพณีอะไรเนาะมโหฬารแต่งตัวสวย เพราะว่าวันขึ้น15ค่ำเดือน5เป็นวันที่มหัศจรรย์มากพี่น้อง แสงตะวันนะพี่น้องแสงนะ ลอดช่องบานหน้าต่าง15บาน15บานพี่น้องคิดดูสิราวปาฏิหาริย์ไหม แล้วเกิดขึ้น เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งปีเท่านั้น เห็นไหม แล้วเป็นวันที่ เขาจะจัดใหญ่โตมโหฬารพี่น้องก็แต่งตัวสวยมีของขายโบราณพี่น้องอุ้ยงาม มาดูด้วยค่ะเห็นไหมสวย แล้วกับเขาพนมรุ้งเป็นอะไรนะเป็น สถานที่ทำอะไรนะให้ชาวบุรีรัมย์คนรู้จักชาวบุรีรัมย์ ก็คือเขาพนมรุ้ง เห็นไหมพี่น้องไปดูสวยสวยมากประเพณีไอ้เขาพนมรุ้งสวยมากใครๆก็อยากมาเที่ยวค่ะพี่น้องอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติทางไปไอ้ ตำบลตะเป๊กค่ะ สวยมากพี่น้อง ใครไม่รู้จักนี่ไม่ได้ว่าเด้อไม่รู้จักไอ้เขาพนมรุ้งนี่ไม่คือเด้ออุ้ยไปเที่ยวเด้อครับพี่น้องบ้านฉันเห็นไหม เสร็จแล้วมาอำเภออะไรไหมคะ อำเภอสตึกค่ะพี่น้อง อำเภอสตึกเนี่ย มีอะไรนะมีสนามบินเห็นไหม ไปไหนมาสะดวกพี่น้องเพราะว่าอะไรรู้ไหมใครจะมาแข่งรถใครจะมาแข่งฟุตบอลใครจะมาชกมวย มาลงสนามบินได้เลยเห็นไหมอำเภอสตึก เห็นไหมคะ ที่นี่ก็มาถึงในเองพูดถึงตัวจังหวัดที่นี่ในเมืองอำเภอเมืองอุ้ยพี่น้องเอ้ยมีตั้งหลายอย่าง ในตัวจังหวัดนะพี่น้องนะท่านเนวินเนี่ย มาอะไรนะมาพัฒนา ชื่อ ได้ก่อสร้างไอ้นั่นน่ะบ้านเองได้ก่อสร้างเนาะก่อสร้างสนามกีฬา ฟุตบอล ใหญ่ที่สุด ที่หนึ่ง และแห่งเดียวในประเทศไทย และผ่านมาตรฐานของฟีฟ่านะพี่น้องหมายถึงไอ้องค์การอะไรนานาชาติฟุตบอลนานาชาตินะผ่าน เห็นไหม ท่านเนวินนี่เก่ง แล้วในสนามฟุตบอลนะพี่น้อง เป็นสนามที่ไม่มีลูกขั้น ในสนามนะไม่มีลู่ขั้น เห็นไหม ท่านเก่ง สวยพี่น้องใหญ่โอ้ยพี่น้องใหญ่ นี่มีเสื่อสายนี่ฉันต้องซื้อมีเสื่อมีร้านค้ามีอะไรนี่ฉันไปครั้งที่แล้วฉันซื้อมามีทุกสีเด้อพี่น้องของเด็กน้อยของคนใหญ่มีหมดค่ะ ไปซื้อเลยมีสีทุกสีสีส้มสีอะไรแล้วแต่รุ่นใครใครจะชอบค่ะ แล้วก็อะไรรู้ไหมมีอะไรอีกมีสนามแข่งรถ อะไรนี่ ไปนะพี่น้อง มาเลยครับมาพี่น้องเห็นไหมคนมาดูเต็ม เดี๋ยวนี้เมืองบุรีรัมย์นะคะพี่น้องไม่ใช่เมืองต่ำน้ำกินแล้วนะคะเมืองเงินทองไหลมาเทมาเห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง แล้วมีอะไรอีกไหมคะพี่น้อง มีค่ายมวย คนนางรองคนบุรีรัมย์แต่งมวยไอ้ชกมวยเก่งเด้อจะบอกให้ แต่ก่อนเด้อคน ชื่อใกล้รุ่งน่ะ เป็นพี่ชายของเพื่อนฉัน ดังมากสมัยก่อนที่เองเป็นเด็กน้อยเห็นไหมมวยใกล้รุ่งใกล้รุ่งนั่นแหละเขาอยู่บ้านจาน เก่งพี่น้องเก่งคนนางรองคนบุรีรัมย์มันเก่งหลายนะพี่น้องเห็นไหม เสร็จแล้วเราเข้ามาในเมืองตัวบุรีรัมย์ ในตัวเมืองบุรีรัมย์น่ะเดี๋ยวนี้จะมี สมเด็จพระ พุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ที่อยู่ไอ้ตรงสนามศาลากลางนะคะพี่น้อง สวย เดี๋ยวนี้ท่านเนวินน่ะก็เอาไอ้นั่นเองเด้อท่านเนวินก็เอาทำอะไรนะไอ้ดอกเป็นดอกเหมือนดอกจักนะพี่น้อง รอบท่าน พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกภาษา อะไรฉายลักษณ์นะ ตรงนั้นเองงามพี่น้องงามงาม ไปดูเด้อค่ะเห็นไหมเห็นไหมบุรีรัมย์มีตั้งหลายอย่าง มีสารพัดอย่าง มีของกินมีทุกอย่างมียิ่งในตัวบุรีรัมย์นะพี่น้องเจริญเดี๋ยวนี้เจริญมาก นางรองว่าเจริญนะแต่ตอนฉันเด็กน้อยยังไม่เจริญเดี๋ยวนี้เจริญพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนรู้จักกันหมดนะเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเอาเด็กน้อยมาจากไหนบางทีเองไม่รู้เรื่องพี่น้อง เจริญเจริญหลาย พี่น้องมาเด้อค่ะ นี่แหละบ้านเกิดยายเพ็ญแต่ถ้าเกิดยายเพ็ญน่ะได้ข่าวที่พูดมาเนี่ยเด้อกับไปศึกษามานะสมมุติว่ามันผิดนิดหน่อยก็ อย่าว่ายายเพ็ญเด้อเพราะว่ายายเพ็ญก็ไม่ได้เก่งเลิศเลอเนาะแต่เพียงแต่บอกว่าอยากเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยว ประเทศไทยบ้านเกิดยายเพ็ญ โดยภาษาโคราชบ้านเอง โดยภาษานางรองกระเทินกระเทิน ไม่แข็งกระด้างไม่อะไรทุกอย่างคนนางรองสวยนะพี่น้องผิวพรรณนะผิวสี แทนเขาเรียกผิวน้ำผึ้ง แต่คนนี้เพ็ญกับผิวนั่นคือกันเองแต่มาอยู่เมืองนอกนานโพดมันก็เลยไอ้ขาวนิดนึงแต่ไม่ขาวมากหรอกเด้อ ไม่ขาวมากหรอกตัวจริงเนี่ยเพ็ญก็มีกามีฝ้าคือกันเด้อก็ไม่ได้สวยเลิศเลอค่ะแต่พอดีได้กล้องนะกล้องมันขึ้นเนี่ยเพ็ญขึ้นกล้อง เห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวจะว่าอู้ยายเพ็ญน่ะเวลาอยู่ในกล้องงามเจนทำไมมาเจอตัวจริงทำไมไอ้ อะไรนะไม่ค่อยขาวไม่ค่อยอะไรเหมือนในโทรทัศน์ในนี่นะ ยายเพ็ญก็อายุเยอะแล้วเนาะอายุแก่แล้วเนาะก็54แล้วมันก็ต้องมีสารพัดอย่างเลย แล้วยายเพ็ญก็ไม่อยากขาวแล้วเดี๋ยวนี้เพอยายเพ็ญขาดไอ้วิตามินดีอยู่เมืองนอกนานโพดดัดจริตที่หนึ่งเองพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ นี่เด้อนี่น่ะยายเพ็ญคนบุรีรัมย์เด้อค่ะ มาเที่ยวนะคะพี่น้องค่ะ มาเที่ยว เที่ยวบุรีรัมย์เที่ยวก็ไหนก็ได้ แต่ว่ายายเพ็ญเป็นคนบุรีรัมย์เนาะก็เชิญมาก่อนเชิญมาเที่ยวนี่ก่อน แล้วหลังจากนั้นยายเพ็ญจะชวนไปเที่ยวประเทศในจังหวัดอื่นเบิ่ง เป็นอันว่ายายเพ็ญนะคะขอบคุณค่ะ ยายเพ็ญพูดผิดพูดถูกก็อย่าว่ายายเพ็ญเด้อเพราะว่าบางที่พอยายเพ็ญไม่มีอย่างที่บอกแล้วไม่มีไอ้สคริปต์ตะเกิบที่เขียนก็คร่าวๆมานิดหนึ่งแต่ก็มันอยู่ในหัวก็ออกมาตามไอ้ อะไรนะตามภาษาฉันนั่นแหละจ้ะ งั้นก็ขอบคุณนะคะที่วันนี้ก็มา อะไรนะมาดูยายเพ็ญอีก ขอบคุณนะคะติชมได้เลยค่ะขอบคุณทุกอย่างขอบคุณทุกเสียงขอบคุณ ทุกกำลังใจ ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณมากจ้ะสวัสดีจ้า